สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเพื่อนค่ะทำการเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะคะของ Facebook กันค่ะ โดยวิธีการนะคะก็ง่ายมากเลยอย่างแรกก็เพื่อนๆนะคะ คลิกลิงก์ที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนนะคะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะใช้งานวันนี้ค่ะจะเป็นเว็บไซต์ KM-social นั่นเองค่ะ ก่อนจะเข้าใช้งานนะคะเรามาทำการสมัครสมาชิกกันก่อนโดยกดที่แถบสีเขียวได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะก็ให้กรอกข้อมูลเหล่านี้ให้ครบถ้วนเลยค่ะ แล้วติ๊กฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย หรือจะล็อกอินผ่านทาง Google ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ส่วนทางเรานะคะมีบัญชีเราจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานก็เจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะคะจากนั้นก็มาเลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ เมื่อเลือกแล้วก็มาเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการใช้ได้เลย โดยทางเราต้องการใช้เป็นแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเอง เราก็เลือก Facebook ได้เลยนะคะ จากนั้นก็มาที่หมวดหมู่ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่แบบนี้เลย แต่ทางเรานะคะ ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ที่เป็นอีโมจินั่นเองค่ะ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ เราเจอหัวข้อที่ต้องการเราทำการคลิกเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นก็มาที่บริการกันต่อนะคะ บริการก็จะมีอีโมจิหลากหลายเลยค่ะเพื่อนก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ ส่วนทางเราจะเลือกใช้เป็นส่วนทางเรานะคะจะเลือกใช้เป็นบริการตัวแรกค่ะที่เป็นอีโมจิรูปหัวใจนะคะ จากนั้นก็ให้มาที่ช่องลิงก์ค่ะ แล้วก็ให้กลับไปที่โพสต์ทำการคัดลอกลิงก์ที่กดตรงแชร์ทางด้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มา เมื่อคัดลอกลิงก์มาแล้วก็นำลิงก์มาวางแบบนี้ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มค่ะในทางเราต้องการเพิ่มไป 50จำนวนนั่นเอง ก็จะมีค่าใช้จ่าย แล้วก็เวลาเฉลี่ยนะคะคำนวณมาให้เรียบร้อยเลยแล้วกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วจะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นว่าเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โดยจะมีการระบุเลขออเดอร์นะคะ วันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อและก็สถานะเว็บไซต์ด้วยค่ะ รวมถึงลิงก์นะคะ ที่เราทำการคัดลอกมาเพื่อนๆก็สามารถเช็คที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราดำเนินการอยู่นะคะ เราไปดูข้อต่างทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับช่องทางการเติมเงินของทางเรานะคะจะมี 2 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกเป็นช่องทาง True Money Wallet นะคะ อันนี้ก็ให้อ่านคำแนะนำก่อนที่ทำการเติมเงินกันด้วยค่ะ เมื่อเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ แล้วก็จะมีการคิดยอดรวมให้กันเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนก็สามารถที่จะจ่ายเงินตามที่ระบบคำนวณได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ เป็นช่องทางคริปโต เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ เพื่อนๆก็แค่เติมเงินที่ช่องทางนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีการแปลงค่าเงินให้แบบนี้เลยค่ะ หรือของเพื่อนๆนะคะ อาจจะมีช่องทางอื่นเนี่ยขึ้นมานะคะ ก็สามารถที่จะอ่านคำแนะนำและทำตามขั้นตอนนะคะ ที่ระบบเนี่ยขึ้นมาให้ได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อการติดต่อแอดมินค่ะ เพื่อที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาก็ให้มาช่องทางนี้ได้เลย โดยให้เข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ โดยเลือกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็แจ้งปัญหาเข้ามานะคะ ว่าติดขัดปัญหาเรื่องอะไร จากนั้นก็แจ้งเลขออเดอร์ที่มีปัญหานะคะ พิมพ์ให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนกันด้วยค่ะ หรือใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความแนบไฟล์และรูปภาพก็สามารถพิมพ์หรือแนบเพิ่มเติมเข้ามาได้แล้วกดส่งตัวได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะคือช่องทาง Line OA สามารถแอดไลน์มาที่ @km-social นะคะ หรือจะกดทางด้านบนที่เป็นรูปไลน์แล้วก็สแกนมันไปต่อแอดมินก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะ สามารถมาคัดลอกลิงก์ของตัวเองค่ะ ส่งต่อให้คนอื่นให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลย หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็รับอัตราคอมมิชชั่น 5% ไปด้วยเลยนะคะและนอกจากนี้ยังมีส่วนการรับชมซีรีส์หนังจีนค่ะ ซึ่งมีมากกว่า 1,000 รายการ แล้วก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ๆทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ แต่ต้องใช้งานเว็บไซต์ค่ะครบ500 บาทเป็นต้นไปก่อนจะได้รับการรับชมไปแบบฟรีๆค่ะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งซื้อกันค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า Facebook กันค่ะ เมื่อกลับมาแล้วนี่จะเป็นยอดคงเดิมนะคะมีเพียงแค่3ไลค์แล้วก็ยอดหัวใจนะคะ ก็ไม่ได้ ขึ้นนำอะไรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราทำการ refresh กันเลยค่ะ เมื่อเราทำการ refresh ได้เพื่อสังเกตค่ะยอดไลค์ก็ขึ้นมาถึง 54 ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมียอดหัวใจค่ะขึ้นมามากมายแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นบริการที่ดีของทางเว็บไซต์ค่ะที่มอบให้กับเพื่อนได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานสามารถคลิกลิงก์นะคะที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอลองกดมาเล่นแล้วก็มาลองใช้งานกันดูก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะคะของ Facebook ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าครั้งหน้านะคะ ทางเรามีหัวข้อใหม่ๆมาแนะนำอีกก็รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ